สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ คมอินดี้ผู้บ่าวไทบ้าน เมื่อนี้มาเบิง เครื่องตัดหญ้าสี่หนึ่งหนึ่ง <coughs> มันท่วมเราพามาล้างคาบู อืมวานสิเซาบ่ มันท่วมล้นออกคาบูครับ เนื้อจอดไว้ เครื่องสตาร์ทบ่ติดพร้อม เบิ่งว่ามัน ล้างคาบูแล้วสิเซาท่วมบ่สิติดบ่ นี่ครับตัวปัญหา ถ้าตัวนี้สกปรกนี่น้ำมันสิท่วมเวลาเปิดก๊อก เข็มลูกลอยเขาเอิ้น ต้องทำต้องล้างให้มันสะอาด ต้องประกอบเขา ครับมาเบิ่งวิธีประกอบได้ก่อนครับ ประกอบคาบู เข็มลูกลอย ต้องเอาใส่หันลงทาง ประกอบหางตัวนี้ต้องหันขึ้นนะครับนี่ ตัวนี้ เงื่อนขึ้น ลูกร้อยนะครับนี่ ลูกร้อยมันจะมีสองด้าน ด้านหนึ่งจะเรียบด้านหนึ่งจะลุบ เอาทางด้านลุบนี่ลงไปครับ ไประดับขบูจะพอดี นี่ตัวด้านนี่จะเพียงกับนมหนูพอดี ถ้าดัดลงหลายน้ำมันที่ท่วมครับนี่มันที่พอดีเลย อยู่ระยะนี้ตำแหน่งนี้ เดิมๆครับใส่ standard ห้ามไปดัดไปนี่มัน ประกอบฝาเข้าไป ประกบฝาแล้วก็หันน็อตเขา เขาให้แน่น หันน็อตเขาแล้ว หันน็อตแล้วก็ประกอบเขาเลยครับ อันนี้ลูก โชคมันหลวมแล้วผมจะทำการเฮ็ดให้มันแน่น อืม เฮ็ดให้มันแน่นครับ <coughs> ถ้าเราไปซื้อมันบ่มีขายนะครับ มันมานำกันพร้อมข้าวบูเลย เราต้องซื้อข้าวบูเบิดหน่วย ถ้ามันหลวมแบบนี้ให้ทำการเอานี่ห้องครับ ห้องตัวนี้ไว้ บานนี้ตอกครับ ตอกมองนี้นะครับนี่สลักนี่ ตอกไปย่ำไปให้มันแน่น บ่จำเป็นต้องไปซื้อข้าวบูไหม นี่ครับแน่นแล้ว แน่นแล้วเปิดแล้ว อืม อืม เอาอีกหน่อยก็ได้ อืม อืม นี่เวลาเขา ตัดไปตัดไปมันจะบ่แล่นลงมาปิด อัน บางอันที่เพิ่นว่าเครื่องเป็นหยังตัดไปร้อนๆมันเป็นหยังมันคือดับ นั่นอืมมันคือบูบพร้อมมันเร่งบ่ขึ้น แต่สาเหตุนี่ครับเขาบ่ต้องไปว่าเป็นน้ำไฟน้ำน้ำมัน นี่หาลางเที่ยตัวนี้มันลอย มันเวลาเขาตัด กำคันเร่งแห้งๆนี่เครื่องมันสิสั่น บานสั่นปึ๊บตัวนี้มันสิแล่นลงมาอัดหูลูกเร่งครับบานเขากำคัน กำคันเร่งมันก็วูบครับอืม วูบเดี๋ยววูบเดี๋ยว ติดเดี๋ยววูบเดี๋ยวติด อันยามมันเซาสั่นมันก็ เยี่ยงสิ อืมมันก็ขึ้นไปบานเวลาเขาเร่งแห้งมันสั่นมันก็ลงมาปิดอืมมาปิดซ้ำนี่ มันก็วูบดับนั่นแหละสาเหตุมัน บางคนก็ว่าเป็นน้ำหัวเทียนไปเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนแล้วก็บ่เซา บ่แม่นครับนี่แหละ อืมเป็นน้ำนี่ ทั้งมองก็ว่าล้างขับบูแล้วก็บ่เซา นี่จุดหนึ่ง ต้องเบิ่งให้มันได้ดีอืม อืม เช็คเบิดทุกอย่างบนว่าสิไปเช็ค ไฟเช็ค น้ำมันแล้ว บ่เซาอืม บาดนี้ไปเปลี่ยนคาบูมันเซาเอา เปลี่ยนคาบูเซามันเป็นหยัง เราต้องเบิ่ง จังบ่ได้เสียหลาย นี่คือโชคมันลอยมันมาอัดนี่แล่นลงมาอัดมันดิ้นเวลาเอากำแห้งๆเครื่องมันสั่น นี่แหละ สาเหตุเกิดจากตัวนี้ อืม บาง บางมองกับเปลี่ยนออกรถกับเสา อันนี้คัน มาหาผมนี่บ่ได้ เสียหลายบาทดอกอืม บ่ได้เปลี่ยนใหม่พร้อมเฮ็ดให้นั่นแน่นเดี๋ยวแน่นปานใดหุ่น เรียบร้อยประกอบเลยบัด สอนให้เบิดทุกอย่างเลยครับนี่ ใครอยาก เอาไปเป็นความรู้ไปใช้เวลาเครื่องตัดหญ้าเจ้าของมีปัญหา จะได้เฮ็ดเป็น หลังจากล้างคาบูไปแล้วนะครับน้ำมันก็เซาไหลออกปกติ ในก่อนเปิดน้ำมันปุ๊บ ตอนบ่ได้ล้างน้ำมันสิไหลออกคาบูเลย อันนี้เซาได้ครับนี่ล้างแล้วเรียบร้อย เอามานี่กลับมา ลองสตาร์ทมึงกันดูติดติดบ่ประกอบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเลยครับ ที่ไหน นี่ครับตัวปรับเร่งเบา เร่งเบาเดี๋ยวเบาค่อย เอาไม้กันนะ ติดไม้กันนะถ้า มีอยากสั่งแล้วมันติดติดบ่ นั่นเห็นบ่ เบาโพดบ่ นี่อีก อ่าคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อช่องคมอินดี้ผู้บ่าวไทบ้าน เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิป ไปเรื่อยครับเป็นใดเป็นความรู้อืม ดีบ่ดี บ่ต้องไป หัดซ่อมหม่องอื่นมาเบิ่งช่อง ผมช่องเดียวก็ซ่อมเป็นเปิดร้านได้ ครับ มาช่องนี้บ่ผิดหวังครับจับจุดหม่องเดียวเลยบ่ต้องไปแก้แนวอื่น ครับ ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ